เรื่อง Money กับคนรุ่นใหม่ ตอนที่ สาม มองค่าใช้จ่ายแบบคมกริบด้วย สอง skill โลกยุคใหม่เนี่ยมันทำให้เราทุกคนกลายเป็นคนมีค่า ค่าโน่น ค่านี่ เยอะ ทั้งค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าบัตรเครดิต นี่ยังไม่พูดถึงค่าข้าวร้านป้าหน้าปากซอย หรือถ้าใครมีพ่อแม่ต้องดูแลด้วยล่ะก็ ในเดือนเดือนหนึ่งเนี่ย เราอาจจะต้องเข้าแอปธนาคารกันหัวหมุน แล้วยังไม่ถึงปลายเดือนด้วยซ้ำ เราก็จะตกใจร้อง อุ้ย คุณพระ เมื่อพบว่ายอดในบัญชีเหลือศูนย์บาท เงินหายไปไหน ใครก็ได้ช่วยบอกที ใจเย็น ปัญหานี้แก้ได้ ปัญหาเงินหายไม่รู้ตัว จนทำให้คุมค่าใช้จ่ายไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่ปัญหาโลกแตก มันแก้ได้ เริ่มต้นด้วยการแยกให้ได้ว่า ค่าใช้จ่ายที่ใช้ไป เป็นค่าใช้จ่ายแบบไหน โดยเรียนรู้ สอง skill สำคัญ นั่นคือ skill หนึ่ง มองค่าใช้จ่ายคงที่ให้ขาด ค่าใช้จ่ายคงที่ต้องจ่ายเท่าๆกันในทุกเดือน เช่น ค่าผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ที่ต้องกัดฟันจ่ายให้ตรงตามเวลา จึงเป็นค่าใช้จ่ายที่ปรับเปลี่ยนได้ยาก ส่วนมากเป็นค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ แต่สามารถประมาณการล่วงหน้าได้ ค่าใช้จ่ายประเภทนี้ต้องคิดให้ดีก่อนใช้ เพราะถ้าเกิดปัญหาจ่ายไม่ได้วันไหน จะส่งผลกระทบสูง เช่น ถ้าผ่อนบ้านผ่อนรถไว้ ก็อาจโดนยึดบ้าน ยึดรถได้ skill สอง ลดค่าใช้จ่ายผันแปรให้ได้ ค่าใช้จ่ายผันแปร ซึ่งผันเปลี่ยนไปตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน ใครชอบแบบไหนก็ใช้จ่ายแบบนั้น เช่น ค่าของกิน ของใช้ ค่าเดินทาง ที่แต่ละคนใช้ไม่เท่ากัน หรือค่าช้อปปิ้ง เพราะบางคนก็เป็นเจ้าแม่ ซี เอฟ ใครเปิดร้านก็ต้องเหมาหมด มีกี่แอปก็ต้องกดรัวๆวนไป ค่าใช้จ่ายผันแปรนี่แหละ ต้องระวัง เพราะมันกินเงินของเราไปได้ง่ายมากแบบไม่รู้ตัว ยิ่งสมัยนี้จะช็อปออนไลน์ง่ายแค่คลิก อย่ากดเพลินเชียวล่ะ เพราะจู่ๆเกิดจำเป็นต้องใช้เงิน แล้วในบัญชีไม่เหลือเลยสักบาท คงได้ปาดเหงื่อกันแน่ ทันทีที่มีสอง skill นี้ การมองค่าใช้จ่ายให้ขาด เลือกใช้จ่ายให้สมดุล ชีวิตก็เป็นเรื่องง่าย และเมื่อรู้ว่าค่าใช้จ่ายใดบ้างที่ไม่จำเป็น บัญชีของมีก็ไม่เคยเจอเลขศูนย์อีกต่อไป